ในหัวข้อในบทนี้เกี่ยวกับเรื่องนะครับพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต นะโดยเฉพาะ ในส่วนที่เป็น เรื่องของเซลล์นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าหัวข้อนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ หน่วยพื้นฐานสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็แตกต่างกัน นะถ้าเราเห็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เราพอยกตัวอย่างได้ใน ที่เราเห็นชีวิตประจำวันก็เช่นเลยครับกลุ่มพืชบ้างสัตว์บ้าง นะบางชนิดก็ไม่อยู่กับพืชกับสัตว์เลย นะครับบางชนิดเนี่ยไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เดี๋ยวพอเราเรียนโตเราอยู่ระดับสูงขึ้นเราจะรู้ว่าไม่ใช่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเห็ดราแบคทีเรีย อันนี้ก็จะแยกไปอีกกลุ่มหนึ่ง นะเห็ดราแบคทีเรีย นะครับสิ่งมีชีวิตโดยหลักๆของสิ่งมีชีวิตก็จะต้องการอาหาร ขับถ่ายสืบพันธุ์แล้วก็ตอบสนองสิ่งเร้า นะโดยเดี๋ยวเรามาดูว่าบทนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างหลักๆมีอยู่2บท บทแรกจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับเซลล์ นะบทแรกจะเรียนเรื่องเซลล์นะครับก็จะเรียนเรื่องของการศึกษาเซลล์ที่มีขนาดเล็กๆเนี่ยด้วยกล้องจุลทรรศน์ แล้วก็มี เรื่องของโครงสร้างหน้าที่ของมัน แล้วบทที่2ก็เกี่ยวกับลำเลียงสารเข้าออกการแพร่การออสโมซิส นะเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กัน ในหน้านี้เนี่ยนี่ ในภาพนี้นักเรียนเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างช่วยตอบสิ จากภาพนี้ พวกเราเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างครับ ใครตอบได้บ้างเดี๋ยวเราช่วยกัน เห็นไหมเห็นภาพไหมที่ครูแชร์อยู่ เห็นอะไรเอ่ยในนี้เห็นอะไรบ้าง รู้จักไหมเนี่ยในตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรครับเนี่ย อาศิรินทาจันทพรสาวิตรีฟ้าใสโหเข้ามา4คนไม่มีใครตอบเลย
เป็ดค่ะ
เราเห็นเป็ด นะแล้วก็ระพีพรใช่ไหมเห็นเป็ดเห็นอะไรอีกครับ ในนี้มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างมีเป็ดละเป็ดนี่ก็ถือว่าเป็นพืชหรือเป็นสัตว์นะ เป็ดนี้อยู่กลุ่มไหนครับ กลุ่มที่เป็น อะไรเอ่ยเป็นสัตว์ถูกต้องแล้วก็มีไหมมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอีกไหมครับ เห็นอะไรอีกเนี่ยนี่อะไรเนี่ย เห็นใบไหมเนี่ยใบไม้อะไรเนี่ย ก็คือใบอะไรนั่นเองครับเห็นใบลอยน้ำอยู่ ใบบัวเห็นไหมมีบัวด้วย นะทั้งเป็ดที่เป็นสัตว์แล้วก็บัวแต่ก็มีอะไรด้วยครับในวงกลมเล็กๆนี่รู้จักไหมอะไรเอ่ย อันนี้เขาซูมมาจากในน้ำ เขาซูมจากในน้ำมาให้เราดู นะในนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก นะที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว นะเรียกว่าพวกพารามีเซียมอะไรพวกนี้ครับไอ้พวกนี้คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว นะ เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องนี้กันอีกทีนะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะแต่ถ้าเกิดเราเห็นการซูมเข้าไปในตัวเป็ดเห็นไหม เป็ดเองเนี่ยเขาก็ซูมเล็กๆๆในตัวเป็ดก็จะเห็นกล้ามเนื้อเห็นไหมครับเห็นเซลล์เล็กๆๆเนี่ยเส้นเลือด ก็เป็นเซลล์อีกเซลล์หนึ่งแสดงว่ามันอยู่เล็กๆเข้าไปในสิ่งมีชีวิตนั่นเอง หรือใบบัว เอาใบบัวจุดหนึ่งเนี่ยมาซูมเข้าไปก็จะเห็นโครงสร้าง ข้างในนะครับเห็นคลอโรพลาสต์ นะเห็นตัวระบบข้างในของมันออร์แกเนลต่างๆอันนี้เป็น ตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อ นี่ภาพนี้มาดูภาพนี้กัน นะทีนี้ เราจะเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆได้ในน้ำได้นะครับเมื่อกี้เนี้ยพวกพารามีเซียมพวกอะไรอ่ะเราก็ต้องใช้การขยายดูอย่างภาพเนี้ย เขานะครับเป็นภาพของเลือดนะเลือดที่เรากำลังแข็งตัว นะในนี้เราเห็นองค์ประกอบอะไรบ้างครับในเลือดนี่มีอะไรอยู่บ้าง เห็นไหม เห็นสีออกแดงๆชมพูนี่ไหมครับ มีคดเคี้ยวคดเคี้ยวเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกเม็ดเลือดแดงนะ เนี่ย สีแดงๆนะสีแดงๆนี่คือเม็ดเลือดแดงนะครับ สามนัสสวัสดีครับ เห็นไหมสีแดงๆนี่นะ เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเนี่ยครับแล้วก็เป็นพวกอะไรไฟเบอร์สีเหลืองๆนี่คือไฟเบอร์ ใครรู้บ้างเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไรนักเรียนในเลือดที่กำลังแข็งตัวนะเขาซูมขยายดู เม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไรใครตอบได้บ้าง ฮะสัมมนัสเข้ามาใหม่เลยเนี่ยนะดีมากนะครับ ธนากรนะเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไรเอ่ย มีใครรู้บ้าง ฮัลโหลรู้ไหมเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไร ไม่มีเหรออภีพร มีไหมครับ ก็ทำหน้าที่หลักๆอะไรนั่นเอง นะขนส่งออกซิเจนนะครับไปเลี้ยงร่างกายนะ แล้วก็ นะเม็ดเลือดขาวก็ ปกป้องร่างกายเราเป็นเหมือนทหารนะเป็นตัวกำจัดเชื้อโรค แล้วก็พวกไฟเบอร์อะไรต่างๆนะครับก็เป็นสารอาหารหลักๆของ เลือดก็คือเรื่องการขนส่งหรือขนถ่าย นะทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของแก๊สต่างๆเดี๋ยวเราค่อยเรียนละเอียดเรื่องนี้นะครับแต่ ถ้าเราไม่มีกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงๆเราจะมองเห็นพวกนี้ไหมครับ เราก็คงเห็นเป็นแค่หยดเลือด นะหรือเลือดที่แข็งตัวเป็นแบบ เห็นเป็นกว้างๆไม่ได้เห็นรายละเอียดเล็กๆแบบนี้ งั้นประโยชน์ของกล้องจุลทรรศน์ที่เราจะพูดถึงในหัวข้อนี้นะครับ นะฉะนั้นถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่าไม่เห็นแน่นอนนะต้องใช้กล้อง จุลทรรศน์นะกำลังขยายสูงด้วยนะถึงจะเห็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็ไฟเบอร์ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องกล้องจุลทรรศน์กันในหัวข้อนี้ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นนะครับอีกหน้าหนึ่ง ส่วนของกล้องจุลทรรศน์ที่เราใช้ นะซึ่งองค์ประกอบหลักๆเรารู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเรามองไม่เห็นหรอกเราต้องใช้แว่นขยายแว่นขยายก็ไม่พอ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างแม้ร่างกายเราเองเนี่ยก็ประกอบด้วยหน่วยย่อย ก็คือหน่วยที่เรียกว่าเซลล์ นะครับบางทีอาจจะใช้แว่นขยายได้ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราก็ใช้ แว่นขยายได้นะครับก็ นะแต่มันก็จะไม่ได้เห็นได้ทั้งหมด นะครับไม่ได้เห็นได้ทั้งหมด เราเขาเลยต่อมาประดิษฐ์แรกๆเขาใช้แว่นขยายก่อน ต่อมาประดิษฐ์เป็นกล้องจุลทรรศน์หรือไมโครสโคป นะแรกๆก็ใช้ส่องวัตถุขนาดเล็ก จนมาพัฒนานะครับกลายเป็นกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงที่เรียกว่า light ที่แปลว่าแสงนะครับ L I G H T light microscope อันนี้นะนี่เดี๋ยวดูก่อน ในนี้เราเห็นอะไรบ้างในนี้มีสิ่งมีชีวิตกี่กลุ่มครับในโหลที่กำลังเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงปลาอยู่เนี่ย มีอะไรบ้างนักเรียน มีปลาใช่ไหมที่ปลาหนึ่งชีวิตหนึ่งสิ่งละมีต้นพืชนะครับหรือสาหร่ายเนี่ยนะอีกสองใช่ไหม แต่คิดว่ามีอย่างอื่นในน้ำอีกไหมครับนักเรียน นอกจากปลากับพืชแล้วเนี่ยนักเรียนว่าคิดว่ามีอย่างอื่นอยู่ในน้ำไหม ฮัลโหลฮัลโหล อาสันมนัสตอบหน่อยเราช่วยเพื่อนตอบหน่อย นอกจากปลากับตัว สาหร่ายแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ฮัลโหลสามนัสอยู่ไหม ถ้าเราเรียนเข้ามาแล้วครูเรียกหลายๆครั้งแล้วไม่ตอบนี่แสดงว่าเราไม่ได้ยินป่ะ นอกจากปลานอกจากสาหร่ายคิดว่ามีอย่างอื่นอยู่ในน้ำด้วยไหมครับ สิ่งมีชีวิตอื่น
มีครับ
น่าจะมีเนาะแต่เรามองเห็นด้วยตาไหม
ไม่ครับ
ไม่เห็นนะครับเขาบอกว่าถ้าอยากจะมองให้ครีบปลามันชัดขึ้นน่ะเราต้องใช้อะไรดีถึงจะเห็นชัดขึ้น
กล้องจุลทรรศน์ครับ
ส่องปลาน่ะเหรอนะอยากเห็นครีบปลาชัดๆก็ถ้าเบื้องต้น เราอาจจะใช้แว่นขยายก่อน ถ้าอยากดูละเอียดกว่านั้นก็ต้องไปกล้องจุลทรรศน์ นะแต่อาจจะต้องจับปลาเข้าไปส่องอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องดูความเหมาะสมเนาะถ้าเกิดปลายังไม่ตายก็อาจจะทรมานมันอาจจะต้องดู ปลาที่มันตายแล้วหรืออาจจะใช้เบื้องต้นแค่กล้องแค่แว่นขยายก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาเรียนเรื่องของกล้องจุลทรรศน์กัน นะขั้นตอนมันซึ่ง เราไม่ได้ทำแลบที่โรงเรียน นะครับอันนี้มันทำไม่ได้ เดี๋ยวครูจะพาไปดูเรื่องของเซลล์กันดีกว่า นะการส่องเซลล์พวกนี้นะฮะการใช้งานกล้องจุลทรรศน์ นะไปดูนุกเนื้อเยื่อไม่รู้ว่ามีไหม แต่พาไปดูว่าประโยชน์ของกล้องจุลทรรศน์ นะครับ กล้องจุลทรรศน์นะม.1นะครับ นี่ กล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคป เดี๋ยวให้ดู ในคลิปตัวนี้นะครับ พาไปดูนะ องค์ประกอบของกล้องนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบของกล้องก่อน ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ยินเสียงนะเดี๋ยวครู แชร์ตัวเสียงให้ได้ยินนะครับถ้าได้ยินแล้วบอกตอบครูว่าได้ยินด้วยนะเดี๋ยวลองดูว่าได้ยินเสียงไหมนะครับ โอเคได้ยินไหม ตอบครูด้วยนะว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินเสียงในคลิปไหมครับได้ยินไหม เผื่อไม่ได้ยินมาครูอธิบายไปด้วยดีกว่า ในนี้ก็จะเป็นนะฮะตัวที่หมุนเลนได้นะเราต้องใช้มือหมุนแบบนี้นะครับกำลังขยาย100นะอันนี้เป็นตัวที่ เลนใกล้ตานะครับกำลังขยายคือ10เท่า นะเราสามารถปรับได้นะปรับสเกลได้นะครับ ปรับขนาดความกว้างของตาได้อันนี้เป็นแท่นวางวัตถุ นะ นี่อันนี้คือตัวที่หนีบสไลด์เรากดมันก็จะสามารถเปิดปิดสไลด์ได้ อันนี้ก็จะเป็นนะครับจานหมุน นะหมุนเปลี่ยนเลนไป และอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขยายปรับภาพหยาบ นะฮะปุ่มใหญ่ๆคือปรับภาพหยาบให้เร็วให้ช้าเห็นชัดปุ่มเล็กๆก็เป็นปรับภาพละเอียด นะครับเราสามารถจะปรับภาพแต่ระหว่างนี้เราต้องมองที่กล้องไปด้วยนะ แล้วก็มีการปรับไดอะเฟรมนะครับ iris diaphragm คือการปรับแสง อยากให้ได้แสงมากแสงน้อยอันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้จับนะฮะหรือตัวลำกล้อง ที่อยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวขาวนะอันนี้เป็นฐานใช่ไหมนี่ฐานกล้องนะครับเราต้องรู้องค์ประกอบของตัวกล้อง อันนี้เป็นตัวที่จับหรือว่าแขนกล้องนะครับเราใช้ในการ จับ อันนี้เป็นเรื่องของ กล้องนะครับก็จะถือแบบนี้ การถือที่ถูกต้องนะครับถือโดย พยุงที่บริเวณใต้กล้องด้วยเวลาจับดูดีนะเผื่อมีในข้อสอบนะครับ เราวางก็จะวางเอียงแบบนี้นิดนึง นะในส่วนของปรับเลน นะครับหลังจากนะ เลิกใช้งานจะต้องปรับไปที่กำลังขยายต่ำสุด เสมอนะครับต่ำสุดคือน้อยสุดไอ้สัวสั้นๆนี่แล้วก็มีการปรับนะแล้วก็ทำการอะไรครับถึงจะเปิดใช้งานเห็นไหมแสงมาแล้วนะครับ เราก็จะปรับระยะที่ตาดูว่าเรา มันเหมาะกับดวงตาเราไหมความกว้างความยาวใส่สไลด์เห็นไหมกดเปิดที่สไลด์ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะ เลื่อนได้ นะมีปุ่มที่เลื่อนได้เนี่ยแล้วก็เลื่อน ปรับภาพหยาบก่อนนะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยอันนี้ปรับภาพหยาบขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำการมองนะครับแล้วก็จะปรับ ปรับดูว่ามันเห็นชัดหรือยังถ้าไม่ชัดก็ หมุนไปอีกด้านหนึ่ง ปุ่มเล็กๆไว้ปรับภาพละเอียด พอเราได้ภาพใหญ่ๆเห็นละเห็นพอลางๆแล้วเราก็ปรับภาพละเอียดนี่ปรับแสงหน่อยเพื่อดูรายละเอียดข้างในของเซลล์นั้นๆ <coughs> นะครับเราก็จะได้ วิธีการนะส่องกล้องแล้วก็จะเห็นภาพที่มัน ชัดเจนขึ้นนะครับ นี้ โอเคไหมนักเรียน นะเราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะเดี๋ยวคงถ้าเปิดเทอมคงได้ใช้นะครับอาจจะได้ใช้เป็นการให้ความรู้เบื้องต้นนะ สามารถที่จะปรับ นะครับความแรงของแสงได้ข้างๆ อยากได้แสงมากแสงน้อย เห็นไหมแล้วก็ปิดก็ต้องหมุนเลนส์กลับไปที่กำลังขยายต่ำสุดเสมอ เห็นไหมครับแล้วก็หมุนให้แท่นวัตถุเนี่ยแท่นเลนส์เนี่ยลงมาต่ำสุด อันนี้เป็นการเก็บ นะแล้วสไลด์กลับมาเก็บ ในกล่องให้เรียบร้อย นะครับตามลำดับขั้นตอน นะปิดอุปกรณ์เก็บใส่กล่องอันนี้ก็จะเป็นจบ นะครับทำความสะอาดด้วยอาจจะมีส่วนของการเปื้อนอะไรต่างๆก็ควรจะเช็ดให้เรียบร้อย นะแล้วก็ปิด นะครับอันนี้เช็ดเลนนะกระดาษเช็ดเลน เพื่อจะได้ไม่มีคราบต่างๆแล้วมีผลนะเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยเราก็จะเอากล้องตัวนี้ไปเก็บไว้กับที่เหมือนเดิม อันนี้เป็นหลักการที่เราใช้นั่นเองนะครับโอเค เป็นไงครับอันนี้เรื่องกล้องเนาะเดี๋ยว
ครับ
นะ
วัฒนาครับวัฒนาเข้ามาใหม่
เพิ่งมาไปไหนมาเอ่ย
คุณวัฒนาครับกินข้าวอยู่ครับ
ที่ กินข้าวอยู่โอ้ยมันได้เวลาต้องกินข้าวก่อนดิเรา
ครับคุณครูรู้จักด้วยครับ
เลิกเรียนเร็วนี่ ทีหลังมาเร็วนี้นะดีมากเข้ามาดีมากนะครับแต่ทีหลังก็เรากินข้าวก่อนนะครับเพราะเราเริ่มเรียนเที่ยง40แล้วก็เราจะเลิกเรียนของวิชาก่อนหน้าครูเนี่ยคาบ4ก็คือเลิกเท่าไหร่11โมงใช่ไหม11โมง เท่าไหร่ครับ11โมงกว่าป่ะ11โมงไม่เกินครึ่งอะนะ เราดูเวลาให้ดีดูตารางอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของ กล้องนะเรื่องของกล้องเดี๋ยวมาดูนิดนึงครับสุดท้ายนะการค้นพบเซลล์นะจากการที่ เขาประดิษฐ์กล้องนี่แหละทำให้เขาค้นพบเซลล์ครั้งแรกคือโรเบิร์ตฮุก นะโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะเขาเป็นคนที่สังเกตเห็นเซลล์เนี่ยครับ นะโดยการใช้ อะไรเอ่ยใช้กล้องจุลทรรศน์สังเกตเปลือกไม้ครอก นะเขาไปดูไม้ครอกเอาไม้ครอกมานะจุกไม้ครอกด้านบนเนี่ย นะด้านที่เรา เห็นเนี่ยนะครับเป็นจุกใส่พวกขวดไวน์อะไรเงี้ยแชมเปญต่างๆ ไปส่องดูครับเพราะว่ามีช่องเล็กๆเล็กๆเป็นรูพุนๆแบบเนี้ย นะแล้วเขาก็เลยเรียกมันว่าเซลล์ โรเบิร์ตฮุกก็เป็นคนที่ค้นพบเซลล์แต่ว่าสิ่งที่สังเกตคือผนังเซลล์พืชยังคงเหลืออยู่นะหลังจากที่มันตายไปแล้วก็ยังเป็นรูปร่างเป็นเซลล์อยู่ เป็นครั้งแรกที่มีการค้นพบจนต่อมานะครับในปี 2217 เกือบเกือบปีเกือบเกือบเท่าไหร่ครับ เกือบเกือบ10 ปี นะอันโตนีวานเลเวนฮุกก็สังเกตหยดน้ำ และพบสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์หลายชนิด ฉะนั้นถ้าคำถามคือ ถ้าไม่มีกล้องจุลทรรศน์พวกเขาจะพบความรู้เหล่านี้ไหมครับ นักเรียน ฮัลโหลฮัลโหล จะพบไหม คิดว่าจะพบ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ไหมครับ ถ้าไม่มีกล้องจุลทรรศน์จะเจอไหม วัฒนา วัฒนาเข้ามาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีกล้องจุลทรรศน์คิดว่านักวิทยาศาสตร์เขาจะได้เห็นภาพได้เห็นเซลล์แบบนี้ไหมเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ย
ไม่เห็นครับ
เนอถือว่ากล้องจุลทรรศน์
มันเล็กมาก
สำคัญไหม
ครับ
สำคัญนะโอเคครับวันนี้มาทั้งหมด3 6 4เป็น7ชีวิตนะจาก3อะไรนะเกือบ30คนเนาะ โอเคเดี๋ยวครั้งหน้านะครับนี่อันนี้เป็นองค์ประกอบของกล้องจุลทรรศน์ นะ องค์ประกอบของกล้องจุลทรรศน์เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาต่อเรื่ององค์ประกอบของกล้องกันทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูมีใบงานให้ทำ จะส่งให้โอเคเดี๋ยวเช็คชื่อก่อน เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน
ครูครับ เช็คเกรียงศักดิ์ด้วยครับ
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวครูจะเช็คให้